ไม่เคยสมหวังในรักแท้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ครูโซริจะนำเทคนิคดีๆมาบอกให้ทุกคนนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆที่ทุกคนก็สามารถทำได้ แล้วก็ทำให้คุณได้เจอคนที่ใช่เจอคนที่ชอบสำหรับคุณ แล้วก็เหมาะกับคุณจริง ๆนะคะ นะวันนี้นะคะเป็นเรื่องของศาสตร์ลายมือนะคะ ใครที่มีเส้นใจนะคะ เส้นบนสุดนี้นะคะ หยุดที่นิ้วกลางนะคะ เป็นคนที่รักตัวเองมากๆ คนที่มีเส้นแบบนี้ก็มักจะไม่ค่อยเจอรักแท้นะคะแปลว่าเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยรักคนอื่นนะ รักตัวเองมากกว่านะ ไม่ได้รักครอบครัวนะคะ แต่เมื่อเราเปลี่ยนความคิดได้นะคะ เส้นใจนะคะ สามารถเปลี่ยนได้นะคะทุกคนอย่าให้จากนะคะ นิ้วกลางนะคะ ที่ห่วงแต่เรื่องของตัวเองนะ ห่วงแต่เรื่องของหลักฐาน การงานการเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะ ย้ายมานะคะ ยาวขึ้นนะคะ มาหยุดที่เนินพฤหัสนะคะ เส้นแบบนี้ก็คือเป็นคนที่เชื่อมั่นในรักแท้ เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่จริงจังนะคะ ถ้าใครมีแฟนที่อ่ามีเนินสวยเนินดีนะ แล้วก็มีเส้นใจยาวมาถึงเนินพฤหัสแบบนี้นะคะ เป็นคนที่รักจริงนะคะ เปลี่ยนได้จากอะไรรู้ไหมคะทุกคน เปลี่ยนได้จากความคิดค่ะนะ ความคิดของเราเปลี่ยน เส้นวาสนาเส้นหลักของเราสามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะคะ ไม่มีอะไรที่มันตายตัวหรือว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนได้จากความคิดนะคะ วันนี้คิดดีพูดดีทำดี แล้วก็รักษาศีลไม่เบียดเบียนใครแม้กระทั่งความคิดนะคะ เส้นโชคดี เส้นวาสนาเส้นต่างๆ สามารถเปลี่ยนได้ทุกอย่างนะคะ วันนี้คุณเปลี่ยนหรือยังคะ ถ้าคุณเปลี่ยนแล้วขอให้เจอคนที่รักจริง แล้วก็คนรักดีๆนะคะ แฮปปี้วันวาเลนไทน์ค่ะทุกคนขอให้มีความสุขแล้วก็โชคดีกันทุกคนนะคะ